วันนี้ใครอยากกู้สร้างบ้านถามว่ายากไหมบอกได้เลยนะคะว่าค่อนข้างยากเพราะว่าเงื่อนไขต่างๆของธนาคารเริ่มเปลี่ยนไปแล้วก็การดูเครดิตลูกค้าการเช็คเครดิตบูโรค่อนข้างละเอียดนะแล้วก็เงื่อนไขต่างๆเปลี่ยนแปลงไปเยอะวันนี้ก็จะมาอัปเดตให้ฟังนะคะเพราะว่าในเรื่องของการสร้างบ้านถ้าคุณเป็นบริษัทรับสร้างบ้านเขาจะมีให้คุณชำระงวดแรกอยู่แล้วยังไงคุณต้องมีเงินสำรองเนี่ยประมาณ 15-20% นะคะเพื่อดำเนินการทำสัญญายื่นอนุญาตตอกเข็มถูกไหมคะทีนี้ถ้าเกิดคุณบอกว่าแล้วถ้าฉันจะกู้แบงก์ล่ะในกรณีที่คุณมีเงินสำรองจากนั้นนะคะเขาก็จะไปทำยื่นอนุญาตแล้วก็กู้ธนาคารนะทีนี้นะคะ ในเรื่องของธนาคารเนี่ยเขาก็จะมีเรทดอกเบี้ยที่ต่างๆกัน นี่วันนี้เราต้องมาเตรียมตัวว่าเราจะเลือกธนาคารไหนเราจะเตรียมตัวยังไงเราต้องเตรียมเงินเท่าไหร่นะคะอันแรกเลยเนี่ยตามข้อมูลที่โชว์นี้เลยนะ ธนาคารแรกเนี่ยก็คืออย่างเช่นธนาคาร UOB เขาก็จะมีอัตราดอกเบี้ยของเขาเช่น3ปีแรกนะประมาณ 3.3 ถึง 3.5% คงที่3ปีปีที่4ก็จะเป็น MRR ลบ นะคะก็จะไปดูว่า MRR ณปีนั้นๆเนี่ยมันเท่าไหร่แล้วก็ลบด้วยเรทที่เขาคุยกับเราไว้นะคะโดย UOB เนี่ยเขาไม่จำเป็นที่เขาจะต้องได้ใบอนุญาตมาหรือว่าตอกเข็มก่อนเขาถึงจะให้งวดแรกคุณ เพียงแต่คุณเนี่ยได้ใบ รับเรื่องของการยื่นอนุญาตนะคะแล้วไปให้ UOB เขาก็จะเบิกก้อนแรกให้คุณก็คือให้ประมาณ 5% ในกรณีที่คุณแบบว่าไม่มีเงินเลย มีบางส่วนอาจจะเอาเนี่ยมาเติมเพื่อไปจ้างเหมากับบริษัทรับสร้างบ้านก็ได้นะคะซึ่งงวดนะมันจะแบ่งอีกเรื่องนึงก็คืองวดงานบางธนาคารเขาจะมีงวด standard ของเขาเลยแต่ UOB เนี่ยจะเป็นงวดตามบริษัทรับสร้างบ้านซึ่งค่อนข้างง่ายนะคะสามารถ relate กันได้เลยอันที่2ค่ะธอส.นะธอส.ในดอกเบี้ยประมาณ 3% 5 ปีซึ่งอันนี้จะเป็นดอกเบี้ยค่อนข้างถูกแต่ว่าในเงื่อนไขของเขาเนี่ยก็ค่อนข้างละเอียดนะคะแล้วก็วันจดจำนองลูกค้าจะได้ 20% แต่งวดเขาก็จะมีงวด standard ของเขาเลยซึ่งคุณก็ต้องไปตกลงกับบริษัทรับสร้างบ้านเองว่าเฮ้ยในกรณีนี้มันไม่ตรงกันถ้ามันไม่ตรงกันเนี่ยคุณจะมีส่วนช่วย เติมเงินเพิ่มไหมนะคะในส่วนอย่างเช่นลูกค้าเซ็นสัญญาไว้ต้องจ่ายงวดนี้1ล้านบาทสมมติธอส.ให้มา 500,000 คุณจะต้องเติมเงินเข้าไปไหมคุณก็ต้องไปเจรจากับบริษัทรับสร้างบ้านหรือว่าจะคงค้างหนี้ไว้แล้วก็ไปชำระต่ออันนั้นขึ้นอยู่กับคุณตกลงเจรจากับบริษัทรับสร้างบ้านซึ่งถ้าเกิดคุณรู้รายละเอียดของในส่วนของธนาคารอยู่แล้วเนี่ยนะคะคุณก็สามารถเอาเนี่ยไปคุยกับบริษัทรับสร้างบ้านได้อันที่3ค่ะ SCB เนี่ย 3-4% คงที่3ปีเหมือนกันนะคะแล้วก็ไม่มีงวดสัญญางวดแรกนะจะได้จากค่าที่นะคะแล้วก็ค่าบ้าน ซึ่งงวดนะจะเป็นไปตามที่ สัญญาที่เรายื่นไปที่ธนาคารก็คือคล้ายๆกับเป็นงวดของบริษัทแล้วก็ยื่นเข้าไปนะคะแล้วก็สไลด์งวดออกมานะงวดแรกจะเป็นรวมค่าที่ไม่รวมค่าที่แต่เขาจะมีค่าสัญญาให้นะคะดังนั้นเนี่ยตามตารางนี้เลยนะที่โชว์นี้นะคะ ทีนี้ในกรณีที่ คุณมี เงินสำรองอยู่แล้ว 15-20% อันเนี้ยทีหลังได้คุณไม่ต้องรีบ คุณก็ค่อยๆกู้แบงก์หาดอกเบี้ยหาอะไรที่มันลงตัวโดยที่ให้บริษัทเขาทำใบยื่นอนุญาตไปก่อนได้นะคะ เพราะยังไงธนาคารต้องเอาใบอนุญาตอยู่แล้วนะก็ให้บริษัทรับสร้างบ้านเขาทำไปก่อน แต่ในกรณีที่คุณไม่มีเงินเลย ไม่มีเงินก้อนเลย หรือมีไม่พอในกรณีที่เขาเรียกมา 15-20% แล้วคุณมีไม่พอ คุณสามารถไปคุยกับบริษัทรับสร้างบ้านได้ เช่นได้ชำระเท่านี้เพื่อออกใบอนุญาตก่อนได้ไหม ปกติแล้วค่ะก็จะใช้ rate อยู่ประมาณ 5% ก่อนแน่ๆนะคะ หรือว่า 10% เพื่อไปทำใบอนุญาตให้เสร็จนะคะ แล้วก็ให้ลูกค้าเอาเนี่ยไปกู้แบงก์ต่อได้ เพื่อเป็นการการันตีทั้งคู่นะ เช่น คุณก็จะสร้างบ้านกับ บริษัทนี้แน่ๆ ก็ให้เขาทำงานดำเนินการต่อไปเลย แต่ถ้าคุณไม่ advance เลยนะคะ แล้วให้บริษัทเขาไปดำเนินการเขาก็ไม่กล้าทำถูกไหม เพราะว่าถ้าเกิดได้ใบอนุญาตแล้วคือคุณไม่ชำระขึ้นมาถูกไหม คือเราก็ต้องมาเจรจากันทั้งสองฝ่ายนะคะ แล้วมันก็จะเป็นขั้นตอนในเรื่องของการชำระค่าสัญญานะนี่ก็จะเป็นเบื้องต้น นี่ถ้าคุณรู้แล้วว่าแต่ละแบงค์ไม่เหมือนกัน rate ไม่เท่ากัน คุณสามารถไปปรึกษาที่บริษัทรับสร้างบ้านก็ได้เขาก็จะมี rate ให้คุณดู บริษัทไหนเขาดีลกับธนาคารอะไรไว้ rate อาจจะถูกลง เงื่อนไขดีขึ้น งวดสัญญาไม่ต่างกันมาก เพราะเขาได้คุยกันไว้แล้ว อันนี้ก็จะเป็นการกู้ธนาคารสำหรับการสร้างบ้านนะคะ แต่ถ้าคุณไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย เวลาคุณไปคุยหรือว่าคุณไปเจรจาเนี่ย คุณไปเริ่มที่ธนาคารเองธนาคารเขาอาจจะเรียกใบอนุญาต เรียกเอกสารสัญญา ซึ่งถ้าคุณไม่มีเขาก็จะไม่ให้คุณกู้ ดังนั้นคุณก็ต้องไปคุยกับ ในหน่วยงานที่เขาเตรียมเอกสารพวกนี้เป็นด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะก็เลยจะให้เป็นทริปคร่าวๆนะคะ เกี่ยวกับใครที่อยากจะกู้บ้านนะกู้สร้างบ้านนะคะว่าคุณจะต้องเตรียมตัวยังไง แล้วก็ดำเนินงานยังไงนะ ถ้าใครสงสัยนะคะก็สอบถามมาได้นะที่สำนักงานใหญ่นะคะ ซึ่ง จะมีเจ้าหน้าที่นะคะตอบคุณอยู่แล้วนะในเรื่องของการสร้างบ้านออกแบบแปลนนะคะ การกู้ธนาคาร การดำเนินงานทำยังไงขั้นตอนเป็นยังไงนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ